เขาไปลงทุนเวียดนามเพราะเวียดนามน่าลงทุนกว่าไทย แต่ไม่กลับถามพี่บ้างมั้ยเขามาลงทุนที่ไทยเนี่ยเพราะไทยน่าสนใจกว่าเวียดนามหรือเปล่า จุดแข็งคือเราเข้าใจชีวิตพวกเขา เราเข้าใจธุรกิจของเขาว่าเขาต้องการอะไร บางที่อาจจะไม่รู้อะไรเลยอย่างเงี้ยจะขายที่ดินอย่างเดียวมีที่ดินแบบนี้อยู่จะซื้อไหม เราต้องมีสัญญาก่อนเราถึงจะสร้างให้ลูกค้าเช่า ลูกค้าเราเป็นระดับโลก ตอนที่เกิดโควิดพี่ไม่มีหนี้เสียเลย เพราะว่าอะไรคะ คุณไม่มีเงินพี่ก็ไม่โอนที่ ความเสี่ยงตรงนี้เราน้อยมาก ถูกไหมคะปีที่แล้วพี่กำไร 4,526 ล้าน ถือว่า all time high 3 ปีติดกันนะ ตอนนี้พี่ยังเห็น sentiment ของการ relocation ออกจากจีนมายังไทยอีกมาก ไทยและก็ทางด้านตัวมาเลเซียต่างๆเนี่ยพี่ยังเห็นการเคลื่อนย้ายฐานการลงทุนครั้งนี้มาอยู่ แล้วถ้าถามพี่ว่าจะเป็นอยู่อีกนานแค่ไหน พี่ก็คิดว่าอีกหลายปี ต้องเรียนว่าที่มาเนี่ยมีทั้งบริษัทจีนและก็ไม่ใช่บริษัทจีนระลอกแรกๆส่วนมากจะเป็นบริษัทจีนออกมาก่อน แต่พอตอนหลังก็จะมีพวกไต้หวัน ญี่ปุ่น ทางด้านตัวอเมริกาต่างๆเริ่มออกมาต่างๆที่เราเห็นภาพมาเรื่อยๆนะคะ เวลามาเขาจะมาทั้ง regional คือมาไทยมาเวียดนามมาอินโดนีเซียหรือจะมาเลเซีย การที่ว่าบริษัทไหนจะมาพี่ว่าอยู่ที่ว่าเขา need infrastructure หรือ need ประเทศแบบไหนขึ้นมา ถ้าบอกว่าจะมาไทยนะฮะก็คือว่าไทยคือ as a strategic location ของ regional นี้ หลักๆ กลุ่มของไทยที่เราถือว่าเราโดดเด่นมากๆ ก็คือกลุ่มยานยนต์ เพราะว่าเราเป็นทางด้านตัว Auto Hub มาก่อนแล้ว ตรงนี้ที่มาก็เลยเป็นกลุ่ม EV มาค่อนข้างจะมากในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาที่พี่ดึง EV เข้ามาได้เยอะมาก จนเรากลายเป็น EV Hub แล้ว กลุ่มที่ 2 ที่เราเห็นมาอย่างโดดเด่นก็คือกลุ่ม consumer ในการผลิตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเอยหรือทางด้านตัวต่างๆขึ้นมาก็เข้ามาค่อนข้างจะมากๆเลยนะคะ กลุ่มที่ 3 คือกลุ่มทางด้านตัวอิเล็กทรอนิกส์และก็เครื่องใช้ไฟฟ้า ตรงนี้ก็มามากเช่นกันนะคะกลุ่มที่ 4 ที่เห็นเพิ่มเติมมาคือกลุ่มทางด้านเทคโนโลยี หรือทางด้านกลุ่ม Data Center นะฮะส่วนทางด้านกลุ่มที่ไปนิคมอุตสาหกรรมของพี่ที่เวียดนาม กลุ่มหลักๆ ก็เป็นทางด้านกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์อย่างที่ผลิต part ให้ทางด้าน Apple ต่างๆ ขึ้นมาที่ใช้ทางด้านคนงานมากๆ เขาก็จะไปที่ตรงนั้นขึ้นมานะคะหรือกลุ่มที่เป็นอะไรล่ะอาจจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกส่วนหนึ่งก็จะไปที่ตรงนั้นเช่นกันพี่ว่ามันแล้วแต่ว่าบริษัท นั้นๆเขาต้องการอะไร หรือประเทศนั้นมี privilege อะไรในการที่จะให้เขาด้วยอะไรต่างๆ คือเราชอบมองอย่างนี้นะว่าเนี่ยเขาไปลงทุนเวียดนามเพราะเวียดนามน่าลงทุนกว่าไทย แต่ไม่กลับถามพี่บ้างมั้ยเนี่ย เขามาลงทุนที่ไทยเนี่ยเพราะไทยน่าสนใจกว่าเวียดนามหรือเปล่า ถูกไหมฮะพี่ถามว่าทำไมเราดึงกลุ่ม Data Center มาที่เมืองไทยได้ ทำไมพี่ดึงกลุ่ม EV Hub มาที่เมืองไทยได้ ก็เพราะเมืองไทยน่าสนใจมากกว่าเวียดนามในเรื่องพวกนี้ไงฮะอย่างเช่นกลุ่ม EV ที่เราบอกแล้วว่าเรามี Ecosystem ของยานยนต์ที่ใหญ่มาก เราเป็นทางด้านตัวเหมือน Detroit of Asia เลยนะฮะ เรามี supply chain เรื่องยานยนต์เยอะมาก ตรงนี้ว่ายานยนต์ต่อให้คุณจะเป็น EV ก็ตามแต่คุณยังต้อง need part อื่นน่ะถูกไหมฮะ need ยางรถยนต์ need โครงรถยนต์ need พวงมาลัย need เบาะ need เครื่องเสียง need แอร์ต่างเนี่ยนี่คือสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว พี่ถึงชอบให้ดูง่ายๆว่าเอาให้ดูกลุ่มนี้แล้วกันยางรถยนต์ เพราะว่าต่อให้คุณจะเป็น EV ต่อให้คุณเป็น ICE คุณยังก็ต้องใช้ยางรถยนต์ทำไมยางรถยนต์ทั่วโลกถึงเลือกไทยเป็นแหล่งผลิต top top อยู่ที่ไทยหมดเลยนะคะ ประเทศไทยส่งออกยางรถยนต์อันดับ top ของโลกนะ top 3 ด้วยซ้ำไป พี่ถึงใช้ hint ตรงนี้เมื่อหลายปีที่ผ่านมาพี่จะพยายามจะบอกคนอื่นว่าคุณเห็นไหมคะว่าทำไมยางรถยนต์แบรนด์ระดับโลกมาอยู่ที่เมืองไทยหมด เพราะเขาก็มองออกแล้วว่าเดี๋ยว EV ก็ต้องมาที่เมืองไทยเนี่ยค่ะแล้วก็จะเห็นไหมคะ EV ก็มาที่เมืองไทยแบรนด์ต่างๆ ที่เราดึงกันมาได้ พอ EV มาเสร็จปุ๊บเดี๋ยว supply chain ก็ตามมา supply chain ที่สำคัญที่ประเทศไทยไม่มีก็คือแบตเตอรี่ ตอนนี้แบตเตอรี่ก็มาในเมืองไทยแล้วใช่ไหมคะมาผลิตในเมืองไทยแล้ว เพราะว่าทางด้าน BOI ที่เขาให้ทางด้านตัว privilege ไปเขาต้องบอกว่าต้องมี local content อย่างน้อย 40%และส่วนมากทางด้านตัวประกอบของรถยนต์ EV ก็คือแบตเตอรี่ นะคะโดยที่เขาบอกว่าเขามีการผ่อนผัน BOI ผ่อนผันให้ถึงปี 69 นะ ถ้าเกิดว่า import แบตเตอรี่ถือนะหรือว่านับเป็น local content แต่ถ้าเลย 69 จะไม่นับแล้ว ก็เพราะว่าตรงนี้เขาต้องให้เวลาในการที่มาสร้างโรงงานผลิตแบตเตอรี่ ตอนนี้หลาย ๆ บริษัทก็มาสร้างโรงงานผลิตแบตเตอรี่แล้วนะคะ เพราะเดี๋ยวปี 69 แล้วเนี่ยถ้าคุณยังนำเข้ามาอยู่ปุ๊บเนี่ยคุณก็จะไม่ได้ local content ก็แปลว่าก็จะไม่ได้ privilege ที่ BOI ให้ เห็นไหมมันก็มีช่วงระยะของการเปลี่ยนถ่าย หรือกลุ่มที่เราดึงกลุ่ม PCB มาได้ PCB ต้องออกจากจีนแน่นอน ก็เพราะว่าไต้หวันมีปัญหากับจีน ยิ่งล่าสุดทรัมป์ก็ประกาศแล้วว่าไม่นโยบายจีนเดียวไม่สนใจไต้หวัน ไต้หวันไม่มีอเมริกา protect ก็จะเหลืออะไร ทางด้านกลุ่มไต้หวันถึงย้ายออกจากจีนมาเยอะมาก กลุ่ม PCB Top 30 อยู่กับเราแล้วนะคะ คราวนี้มันก็ตามมาด้วย supply chain ทั้งหมดกลุ่ม semiconductor ก็ตามมา แล้วพอมีการเติบโตทางด้านตัว EV ต่างๆ ขึ้นมา Data Center กลุ่มพวกนี้ก็คือกลุ่มทางด้าน semiconductor ที่มันต้องเติบโตขึ้นด้วยเช่นกัน อันนี้ก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมไทยถึงน่าสนใจกว่าเวียดนามใน Product พวกนี้ แต่ถ้าบอกว่าอ้าวทางด้านตัว Airport ต่างๆ หรือทางด้านตัวของเรื่องของโทรศัพท์เนี่ยมันต้องใช้คนประกอบเป็นจำนวนมากตรงนั้นขึ้นมา เวียดนามก็ได้ benefit เรื่องนั้น เพราะเวียดนามเนี่ยก็มีแรงงานมากแรงงานราคาถูกกว่าคนไทยแบบนั้นขึ้นมา เขาก็ได้ benefit อานิสงส์ต่างๆขึ้นมา หรือกลุ่มเกาหลีซัมซุงที่ไปลงทุนเยอะ ตั้งแต่สมัยก่อนแล้วที่ทางด้านรัฐบาลของเขาให้ที่ฟรีให้ privilege เพียบเลยอย่างเงี้ยมันก็ตามไปตรงนั้นขึ้นมาเนี่ยค่ะอันพี่ว่าแต่ละประเทศก็มีจุดแข็งของตัวเองนะคะในการที่จะดึงนักลงทุนค่ะ เรามีมองภาพอยู่แล้ว เพราะว่าเวลาพี่มองโลกพี่ชอบมอง megatrend พี่ก็ดูเทรนด์ไหนจะมาถูกไหมฮะอย่างตอนเริ่มต้นพี่ก็คุยกับภาครัฐ เราต้องจับกลุ่ม cluster เวลาพี่ชอบจับกลุ่มลูกค้าพี่จับเป็น cluster ก่อน พี่จับ magnet ก่อน อย่างเช่นเมื่อหลายปีก่อนพี่บอกต้องจับ EV มานะ EV กำลังจะโต ก็จับ EV มา ถัดมาพี่บอกว่าต้องจับกลุ่มทางด้านตัวเนี่ย Semiconductor PCB เพราะมันจะต้องย้ายจากทางด้านตัวจีนมา ก็จับกลุ่ม PCB Semiconductor กันมา สามพี่จับกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ไหมเพราะเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆขึ้นมานี่นะมาตั้งฐานการผลิตในเมืองไทยเพราะว่าคุณอยู่จีนส่งออกไม่ได้แล้วเนี่ยมันก็แบรนด์ก็มาตั้งเมืองไทยใช้ไทยเป็นฐานการผลิตส่งออกทั่วโลกถัดมาพี่บอกว่าเรื่องเทคโนโลยีไหมลองดูพวก Data Center ไหมอะไรไหมเพราะมันเป็นเรื่อง AI ไงเพราะ AI ต้องใช้ทางด้านตัว Data Center ใช้พลังงานเยอะมากเลยใช้น้ำมากกว่า Data Center ปกติ 10 เท่าใช้พลังงานมากกว่าปกติ 10 เท่ามันก็คือ the way ที่เรามีการสร้าง build ทางด้านตัว ecosystem การสร้างดึงคลัสเตอร์ต่างๆขึ้นมาพอดึงตัวแม่แล้วนะดูทางด้าน supply chain ตามมาค่ะ จุดแข็งคือเราเข้าใจชีวิตพวกเขาเราเข้าใจธุรกิจของเขาว่าเขาต้องการอะไรคือวันแรกที่เข้ามาเจอเรานอกจาก track record ที่มีการประวัติบอกว่า WHA คือ the best ส่วนมากก็จะถามจากกลุ่มลูกค้ากลุ่มเอเจนซี่ต่างๆขึ้นมานี่แหละว่าควรจะมาพบใครก่อนก็ต้องมาพบ WHA พอมาพบกันแล้วนี่เวลาการทำงานการ present งานการพูดกันทั้งหมดเลยเขานี่คือชีวิตที่เราเข้าใจเขาที่สุดอย่างกลุ่ม Data Center เราเองเคยทำ Data Center พอคนที่ทำเรื่อง Data Center มาเราสามารถตอบโจทย์เขาได้แบบว่าสิ่งที่เราต้อง provide ให้ you มีอย่างนี้ขึ้นมา เขาถือว่า very professional กลับไปบางที่อาจจะไม่รู้อะไรเลยอย่างเงี้ยจะขายที่ดินอย่างเดียวมีที่ดินแบบนี้อยู่จะซื้อไหม แต่เราต้องถามก่อนว่า you ต้องการสเกลต้องการไซส์ขนาดไหนอะไรยังไงที่เป็นข้อจำกัดของ you บ้างพอบอกมาเสร็จเราบอกเลยว่าอ่ะอันนี้เหมาะกับ you อันนี้เหมาะกับ you ในเรื่องแบบนี้ขึ้นมาเพราะมันมีข้อดีแบบนี้ธุรกิจโลจิสติกมีการเติบโตอย่างมั่นคงเพราะว่าเราเน้น build to suit build to suit แปลว่าอะไรเราต้องมีสัญญาก่อนเราถึงจะสร้างให้ลูกค้าเช่าลูกค้าเราเป็นระดับโลกตอนที่เกิดโควิดพี่ไม่มีหนี้เสียเลยลูกค้าทางด้านกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมก็มีการเติบโตอย่างโดดเด่นขายที่ดิน all time high มาโดยตลอดเลยนะฮะเมืองไทยก็มีการเติบโตมากเช่นกันค่ะนิคมอุตสาหกรรมก็ไม่มีหนี้เสียเพราะว่าอะไรคะคุณไม่มีเงินพี่ก็ไม่โอนที่ถูกไหมคะ ธุรกิจน้ำพลังงานคุณไม่จ่ายค่าน้ำแล้วก็ตัดน้ำคุณไม่จ่ายค่าไฟแล้วก็ตัดไฟถูกไหมคะเราไม่ความเสี่ยงตรงนี้เราน้อยมากตัว utilities ก็โตตามนิคมนิคมบอกว่าเราขายน้ำขายธุรกิจขายที่ดินที่ data center ใช้น้ำ10 เท่านู่นค่าน้ำเขาต้องมีรายได้เพิ่มเติมพลังงานบอกว่าถ้าเกิดเราทำ data center เราบอกว่าเราทำเรื่องโซล่าได้อะไรได้คุณก็รายได้เพิ่มเติมมันก็win-win กันทุกฝ่ายถูกไหมคะ Mobility นั่นคือเรื่อง Green Concept Green Logistics ถ้าคุณเชื่อไหมล่ะว่าโลกต้องไป green ลูกค้าพี่ก็บอกอยู่แล้วว่าลูกค้าเป็น global corporate เขา need เรื่อง green อยู่แล้ว แล้วตัว transportation เนี่ยเป็นส่วนที่มันเกิด carbon emission เยอะที่สุดเขาต้องการลดตรงนี้ลง คือเราต้องบอกว่าที่เราประกาศแผน 5 ปี เพราะว่า WHA เนี่ยบางครั้งเนี่ยถ้าประกาศแผนแค่รายปีบางทีมันสลิปอ่ะมันสลิปไปแล้วมันก็จะงง คือธุรกิจพี่เวลาลงทุนแต่ละเรื่องเป็นการลงทุนใหญ่นะคะสร้างโรงงานหลังหนึ่งก็เป็นพันพันล้าน 2,000 ล้าน ซื้อที่ทีหนึ่ง7-8 พันล้านก็มีอย่างเงี้ยสร้างโรงไฟฟ้าสร้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพี่วัดเกิดมองแผนระยะยาวของ WHA Group เนี่ยเราจะเห็นเข้าใจภาพมากกว่าไม่ตกใจ ไม่งั้นเดี๋ยวมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ขึ้นมาแล้วก็จะงงอ่ะคือเราไม่ใช่ธุรกิจที่เป็นแบบ consumer product นะต้องขายไตรมาสอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ขึ้นมาเอ้ยมันไม่ใช่ พี่เลยทำแผน 5 ปี แต่พอแผน 5 ปี พี่ถึงทำมากขึ้นจาก 70,000 กว่าล้านเมื่อ 5 ปีก่อนให้เป็น 19,000 ล้านในปีตรงนี้เพราะพี่คิดอยู่แล้วว่ามันมีธุรกิจใหม่ที่เกิดขึ้น คือธุรกิจทางด้าน mobility พี่มองว่าอันนี้น่าสนใจมาก แล้วก็ตัวกลุ่มนิคมก็จะเติบโตที่พี่คิดขึ้นมาก็มีการเพิ่มตัวเลขเข้าไปโลจิสติกก็มีการเติบโต ภาพทั้งหมดเลยมันเลยมีการเติบโตมาเป็น 119,000 ล้าน จริงๆในการวางทางด้านตัวบัตร CAPEX ของพี่ทั้งส่วนขึ้นมาเนี่ยนะคะเราต้องบอกว่าส่วนหนึ่งเป็นขยายทั้งทางด้านออร์แกนิกและ inorganic ขยายในส่วนที่มันเป็นเองกับหรือการขยายการลงทุนไปต่างประเทศมันแยกแล้วแต่ business sector ขึ้นมา แต่อย่าลืมว่าของพี่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องสร้าง แปลว่าถ้าเกิดธุรกิจที่พี่คิดมันไม่สำเร็จ อย่างเช่นตัว mobility เกิดไม่สำเร็จ เราก็ไม่ต้องใช้เงินขนาดนั้น เราไม่ต้องเสียเงินขนาดนั้นขึ้นมาอะไรกันขึ้นมา ส่วนนิคมอุตสาหกรรมเราวางไว้ 37,000 ล้านภายใน 5 ปี ถ้าเกิดสมมติว่าไอ้ตัว geopolitics มันจบเร็ว มันโตไปอีกให้ 2-3 ปีขึ้นมา พี่ก็ไม่ต้องCT เพิ่มเยอะขนาดนั้น เพราะเวลาแต่ละอย่างเราต้องมี land bank ของเราในการเหมาะในการเขาเรียกว่ากับการพัฒนาของเราในการขาย เรามี land bank แบบนี้แปลว่าเราปลอดภัย 3-4 ปี แต่ระหว่างนั้นถ้าเกิดเราขายเพิ่ม เราก็ซื้อเพิ่มได้ เหมือนกัน build to suit ถ้าเกิดว่าพี่มีออเดอร์พี่ก็สร้างไม่มีพี่ก็หยุดเก็บค่าเช่าของเก่าพี่ไปแบบนั้นขึ้นมาไอ้ตรงนี้ค่ะหรือการท่านการขาย asset เข้ากอง REIT นะคะถ้าปีไหนเศรษฐกิจดี พี่ก็ไม่จำเป็นต้องขาย asset เข้ากอง REIT เยอะมากก็ได้ เหมือนปีที่ผ่านมาไม่ต้องขายเข้าเยอะกำไรพี่ก็ยัง all time high เลย ปีที่แล้วพี่กำไร 4,526 ล้าน ถือว่า all time high 3 ปีติดกันนะ ธุรกิจพี่พี่จะพูดเสมอนะฮะพี่จะแบ่ง2ธุรกิจพี่เป็น 2 กลุ่ม กลุ่ม recurring income กับกลุ่ม non recurring income recurring income คือรายได้ประจำ อันนี้เอาไว้เวลามีประเด็นขึ้นมา เช่นเศรษฐกิจไม่ดีไงคุณมีรายได้ตรงนี้หล่อเลี้ยง recurring income มาจากอะไร จากค่าเช่า จากค่าบริการ จากค่าน้ำ จากค่าไฟ จากค่า dividend ที่เราลงทุนในกอง REIT ที่เรา dividend กลับมา จากค่าที่เราเป็นผู้บริหารจัดการกอง REIT นี่คือหรือทางด้าน mobility อันนี้ก็เป็นรายได้ recurring income non recurring income ก็มาจากการขาย one time เช่นขายที่ดิน ขาย asset เข้ากอง REIT อย่างเงี้ยคือ non recurring income ถ้ามัน balance 50 50 แบบนี้เนี่ยโอกาสในการ growth ก็มี พอเศรษฐกิจมีปัญหามันก็ยังคง control อยู่ได้ พี่คิดว่าโมเดลเนี่ยปลอดภัยที่สุดสำหรับพี่แล้วนะคะ พี่เริ่มคิดเรื่องนี้ตั้งแต่ปี 2017 แต่ตอนนั้นพี่มานั่งมองแล้ว พี่ก็บอกว่าคนของเรายังไม่พร้อมนะฮะ คนของเราตั้งแต่คน mindset ของคน infra back เรียกว่า backbone แล้วกันเรื่อง IT เรื่องต่างนี่คือมันยังไม่พร้อมเลย แต่พี่เป็นคนที่จะต้องทำอะไรจากความไม่พร้อมนั่นแหละนั้นระหว่างที่มันยังไม่พร้อมพี่เลยเรียกของพี่เองเป็น 2 แบบพี่บอกคนของพี่ว่าพี่ไม่สนใจหรอกในโลกนี้ใครจะเรียกว่าอะไรก็ช่าง consult จะว่าไงพี่จะเรียกของพี่แบบนี้ อันแรกพี่เรียกของพี่ว่า Digital Innovation พี่เรียกอย่างนี้ก็เพราะว่าพี่มองว่าทั้ง4 hub ของพี่ พี่ก็มีคนเด็กรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่ที่พร้อมที่จะไปข้างหน้า พี่เอาคนรุ่นนี้มาก่อน แล้วก็จับมือกับพวก tech ข้างนอก เพราะ tech เรายังไม่มี จับมือดูว่าไอ้ business ของเราแบบนี้เราต้องการเทคโนโลยีเรื่องอะไรบ้าง ตอนนั้นก็เริ่มมีการเรียนรู้กันไปนะฮะ ทางด้านโลจิสติกก็มานั่งดูเรื่อง automation ทางด้านตัวนิคมอุตสาหกรรมลองมาดูซิจะทำ smart ยังไง ให้เป็น smart industrial estate ทำด้านตัว smart communication ต่างๆขึ้นมา หรือทางด้านตัว utility and power ลองมาดูซิว่าจะทำการ trade energy ได้ไหมทำ smart microgrid ได้ไหมทำ trade energy บน blockchain ก็มีการคิดเรื่องแบบนี้ตั้ง hub ที่ 4 คือ digital เทคโนโลยี ตอนนั้นก็เน้นการทำเรื่อง infra คือสร้างทางด้านตัว Data Center สร้าง Fiber Optic ขึ้นมาอะไรต่างๆนี่ก็คือคิดในตอนนั้นก็เริ่มทำอย่างนี้ไปก่อนเลยขึ้นมา ระหว่างนั้นพี่ก็เริ่มเปลี่ยน culture คนของพี่นะฮะ เปลี่ยน mindset ตั้งแต่ตัวเราเองก่อน ไป mindset ของทางด้านตัว N-1 ไปถึงลูกน้องทั้งหมดเลย พี่เชื่อว่าเดี๋ยวต่อไปทางด้านตัว business ของเราเราเพิ่งประกาศ 5 กลุ่มธุรกิจขึ้นไปรายได้เราน่าจะโตขึ้นไปถึง 2.9 เท่า ทางด้านตัวกำไรเราน่าจะมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆขึ้นมา รวมถึงทางด้านรายได้ที่เพิ่มขึ้น ก็จะเกิดจากการใช้เรื่องเทคโนโลยีมา involve มากขึ้นต่างๆขึ้นมาค่ะ